คุณดาวเอาอีกแล้ว บอกเลยว่ารถมันจะเสีย
เสียก็ซื้อใหม่สิคุณอามีเงินเยอะแยะออกกลัวอะไร
อ้าวกลับกันมาแล้วเหรอคะทานข้าวกันมาอย่างคะเนี่ย
เนี่ยหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้วก็ตัดสอนนะสิไม่ยอมหยุดรถให้ทานข้าวก่อนน่ะ
ก็มันจวนจะค่ำแล้วนี่ครับ ว่าคุณดาวพูดไม่รู้เรื่อง
หยุดเถอะขี้เกียจฟัง ก็เพราะตัวเองใช่ไหมโมได้ยืนคุยกับสาวๆอ่ะ เนี่ยหัวใจอยู่กับที่หรือเปล่าฮะ เชอะ ใจดำนิ่งไปเลย
คุณผู้หญิงโกรธมากเลยเรื่องคุณผู้ชายไปมีเมียน้อยอะ เธอไม่ยอมให้อภัยเลยนะพ่อ
ก็เพราะเธอถือว่าเธอมีดีกว่าทุกอย่างสิลูก
ตะกิ่ง ที่เคยเห็นเมียน้อยคุณผู้ชายหรือเปล่าฮะ
ไม่เคยหรอกฉันก็เคยเห็นแต่คุณผู้หญิงนี่แหละเธอรวยก็รวยสวยก็สวย
อืม
เก่งก็เก่งไม่เห็นมีใครจะเทียบเธอได้เลย
แต่เขาว่านะผู้ชายเนี่ยถึงจะมีอู้ไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำยังไงอ่ะผลสุดท้ายก็ต้องกลับมาตายรัง ถ้าหากว่าเมียน่ะไม่ร้องแลกแหกกระเชิงจนทั้งสองหูเขาเต็มซะก่อนน่ะ
นี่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 แสดงว่าทาคา
ยศ
ฮะ
ยกเว้นแกคนเดียวตะกิ่ง
โถเอ้ยแม่ ถ้าคิดอย่างแม่ ผู้ชายไทยก็ไปมีเมียน้อยกันทั้งบ้านทั้งเมืองสิ
อืม
นี่เองมาแว้งกัดแม่ทำไมวะนางเข็มเหรอ เออ
เออพ่อ
ว่า
ฉันได้ยินความพอปฏิปต่อนะ ทำไมคุณผู้หญิงไม่ยอมหย่า ถ้าคุณผู้หญิงไม่ยอมคุณผู้ชายกับคุณมาลาตีก็
เธอก็ใช้ไม้แข็งให้คุณผู้ชายเลิกกับคุณมาลาตีนะสิลูก แต่อืมอันนี้พ่อเดาเอาเองนะพ่อเดา
อ้าวทำไมล่ะ ก็ในเมื่อคุณผู้ชายบอกว่าจะหย่า จะหย่ากันอยู่เรื่อย
โถเอ้ยลูกที่เธอไม่ยอมหย่าก็เพราะว่าเธอยังรักคุณผู้ชายอยู่นะสิ
เอาละเอาละ ว่าแต่พ่อพ่อสอนกับคุณดาวเนี่ยเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่านะ
อืม เออ
ยายดาวมันฤทธิ์มาก แต่สอนก็ตามใจ <laughs> เขม่นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ทำไมคุณดาวถึงไม่อยู่กับคุณผู้หญิงล่ะคะ
อืม เล่ากันอีกนานทีเดียวกว่าจะถึงตรงนั้น ก่อนหน้านั้น ฉันต้องพบกับความผันผวนในชีวิตของฉันอีกหลายครั้ง และเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉัน ก็คือ
ไอ้ม้าตัวใหม่เนี่ยแกมีวิธีจัดการยังไงอำนาจ
อ๋อ แล้วแต่คุณพ่อสิฮะ
บ้า ถามอะไรอะไรก็แล้วแต่คุณพ่อ แกคิดเองบ้างสิวะ
ก็ผมรู้ไม่เท่าคุณพ่อเนี่ยฮะ
อืม ก็แกเป็นซะอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้สักที ไอ้ชุนไม่อยู่สักคนหนึ่ง คอกม้าเราแย่ลงเยอะเลย อำนาจ ไป แกไปกับฉัน ไปคุยกับไอ้หยัด มันเป็นเทรนเนอร์มันรู้วิธีจัดการกับม้าใหม่ ฉันละอ่อนใจจริงๆคุณนายเอ้ย มันไม่มีความคิดเอาซะเลยนะลูกเราเนี่ย
นี่คุณเสนี คุณรู้ตัวไหมคะว่าคุณเนี่ยฉลาดซะจนลูกเนี่ยตามไม่ทัน ทั้งอำนาจทั้งอุมาเนี่ยไม่ใช่คนโง่นะคะเพียงแต่ลูกเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เท่านั้น คุณแล้วก็อย่าใจร้อนไปหน่อยเลยนะ คุณเสนี คุณอย่าลองม้าเองนะคะ
เถอะนะ
โธ่ให้หยาดมันลองเถอะคุณไม่ไหวแล้วนะคะคุณเสนี
นี่คุณนึกว่าผมแก่ได้หรือไงคุณนาย
ว่าไงคะยายดาว หืมอ่อน คุณแม่คุณดาวยังไม่มารับอีกเหรอไหนบอกจะฝากไว้วันเดียวไง
เห็นโทร โทรมาแล้วค่ะว่าพรุ่งนี้จะมารับ
นี่ แม่เป็นห่วงคุณพ่อจังเลยอ่ะ มีม้าตัวใหม่มาไม่รู้ว่าคุณพ่อจะลองขี่เองหรือเปล่า
คุณนายท่านเคยสั่งไว้ว่า ไม่ให้ท่านลองขี่ม้าใหม่
เอาเฮ้ย เดี๋ยวมาใส่โกลนด้านนี้ดีๆเร็ว
เพราะม้าใหม่อะนะ เรายังไม่รู้ฤทธิ์ของมันนะแค่ไหน เดี๋ยวเขาจะรู้ฤทธิ์ของมัน
โหเว้ย เฮ้ย
ลองทำไมอะหยัดฮะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นฝีเท้ามัน
แล้วทำไมไม่เอาม้าตัวใหม่ให้คุณพ่อลองอะ
เรายังไม่รู้ฤทธิ์ของมันนี่ฮะ
ฤทธิ์มัน ม้ามันจะมีฤทธิ์สักแค่ไหนเชียววะ
คุณพ่อพาเร็วจับเร็ว
อะไรนะอำนาจ ว่าอะไรนะพูดอีกทีแม่ไม่ได้ยิน
คุณแม่ คุณแม่คะใครเป็นอะไรคะพี่อำนาจเป็นอะไร